วัน วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาซัคเกอร์
ทำอะไร
ก็วิธีที่ง่ายที่สุดที่เขาฮิตๆทำกันนะครับ คือ เราจะเอาปลาซัคเกอร์โยนเข้าในกองไฟไปเลยครับ เป็นวิธีที่ง่ายและนิยมกันที่สุดครับ
จริง
นี่ครับทำตามเขามา เขาบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับการกินปลาซัคเกอร์
แค่เนี้ย
ใช่เผามัน เพราะว่าเกาะของมันเกล็ดของมันนี่แข็งและหนามากๆ เราก็ตามเขาไปครับ เขาทำงี้เราก็ตาม
เฮ้ย
ตามเขาแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ยกลิ่นมา
แล้วจะบอกว่าปลานี่ ผมเป็นคนตกได้เองนะครับ ที่แม่น้ำน้อย แล้วจะฝากอย่างหนึ่งนะ ถ้าใครที่ตกปลาเนี่ยได้นะ อย่าปล่อยคืนธรรมชาติโดยเด็ดขาดได้ขึ้นมาปุ๊บต้อง ไม่รู้วิธีไหนจะทำร้ายหรือจะยังไง แต่ห้ามปล่อยลงคืนสู่ธรรมชาติ เพราะมันเป็นปลาที่แบบว่าทำลายวงจรมันเป็นปลาตะกะอะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าอุ้ยร้อน
จริงเหรอ
ใช่ เราต้องลอง ไม่ลองไม่รู้อ้าวหลังจากนี้ก็เผามันไปเรื่อยๆเผามันไปเรื่อยๆนี่มาดูดิมาดูใกล้ๆนี่ดูเกาะมันนะเดี๋ยวให้ดู
อือหือ
ตรงเนี้ยเนี่ยโคตรหนาแข็งมากเนี่ย
ข้างโป้งนี่แหละ
ใช่
หืม ทุกคน มันเหมือนเอเลี่ยนจริงๆเนาะ
อืม น่าจะได้แล้วมั้ง
เอาเลยไหม
ลองไว้เอาคีบตรงหัวมันน่ะจะได้ไหมเละเอาเฉพาะตรงหัวมันอ่ะ
นี่นะคลิปนี้นะ
เออเออคีบมาดีๆคีบมา
ไปวางไหนดีคะ มาแล้วทุกคน เอเลี่ยนเผา
อื
บุย
ม จะแดกได้ไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อือหือ กลัว
เหมือนกัน ครั้งแรกของเขาเหมือนกันเขาก็ กูกูลองกิน เดี๋ยวลองเอาตรงเนื้อ
แหวกเลยไหมอันนี้คือเด็กน้อยผู้สนใจในตัว
เดี๋ยวเรา
เอเลี่ยน
เออ
ห้า สี่สาม
สี่ สามสองหนึ่ง
ค่อยๆแบบ
เฮ้ย
ฉ่ำไหม ดูเนื้อดิ
อุ้ย
ขาวเลย
เออ
อุ้ยทำไมเนื้อมัน อุ้ย แห้ง ขนาดก้างมันยังแข็งอะพ่อ
เนื้อยังได้ไหมพอได้ได้แล้ว
อุ้ย เอาจริงป่ะ
สีเหมือนไก่เลย
เออ
ถ้าไม่เห็นหัวเหมือนเนื้อปลาช่อนอะ
ใช่
ใช่ก็จริงอะเนี่ย
เหมือนปลาช่อนมากกว่าอีก
อืม ดูดิ
มาก
อื้อหือ
อือหือ
เอาลองแกะแกะเลย แกะเปลือกให้ดีๆเลย ขอบอกเลยนะ มันกินได้จริง ๆ แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราสองคน กลัวมันจะเหม็นข้าวเหม็นอะไรนะมันจะเหม็นข้าวเปล่าไม่รู้เนี่ย
มาซูมดูเนื้อดิทุกคนนี่ข่าวบัว
ขาวจั๊ว
อืมมาดูหน้าพี่เต่าเลย
เอามา เดี๋ยวจะชิมให้ดูเลย
ข้าป้อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
กูรู้ว่ามึงก็กลัว
กลัวแน่เลย
ครั้งแต่เนื้อมีอยู่หน่อยเดียว
แล้วเราจะกินยังไงอะต้องใช้ช้อนตั้ง
นี่ครับ เราจะลองกันแบบเพียวๆ ไม่ต้องมีผสมไม่ต้องจิ้มอะไรนะครับ
กินเปล่าๆ
ครั้งแรกครับ
กินเปล่าๆนี่แหละ
อย่าดมดิ
อืมไม่กล้าวะเห็นหน้าตาไม่ค่อยกล้าอ่ะลอง
เออ
น้ำจิ้ม
จะบอกให้นะทุกคน
จริง
ไอพี่เต่าเป็นคนที่กินอะไรยากนะเกี่ยวกับปลา
เอ็งจะไปคิดตรงภาพเขาก็คิดเหมือนเอ็งแต่แต่เนื้อเหมือนไม่เหมือนอ่ะ
ใหญ่จังอะ
ลองดู เราจะมาลองดูได้มาแล้วก็ต้องลองโอ้โหกลัวทำไมวะไม่มีกิน เอ็งจะไปมองเนี่ยถ้าเปิดใจมันก็เหมือนพวกไก่ข้างในแต่มันเหมือนเหมือนยังไง
มาซีอิ๊วเลย
มันผิว
เหมือนปลาช่อนอะ
หอมเออ เหมือนจริง
เออ
ถ้าทุกคนนะเราตัดเรื่องภาพนี้ออกไปนะกินนะมันก็เหมือนอะหอมหอมๆจิ้มเอ้ยกินเปล่าๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลอง เดี๋ยวไปเอาผมไปเอาจิ้มซีฟู้ดกันเดี๋ยวนี้เราจะลองแบบว่าจิ้มจิ้มจิ้มซีฟู้ดนะครับ ก็ดีอ่ะก็เหมือนเนื้อคล้ายพวกปลาจุงปลาจ้อนจริงๆ แต่มันไม่เนี่ยดูดิคนมันไม่มีเนื้อเองเนี่ย
และใครที่กำลังมองหารายได้เสริมต้องที่ @sw158 ศูนย์รวมเกมออนไลน์มากกว่า 1,000 รายการที่เดียวจบต้องที่นี่เลย @sw158 เล่นง่ายได้จริง ระบบออโต้เสถียรเติมถอนเร็วมากสำหรับสมาชิกใหม่ไม่มีขั้นต่ำ รับโบนัสทันที 20%อย่าลืมแอดกันไปเลยที่ @sw158
โอ้โหของที่ดี ไปอะไรไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้า คนมันไปติดภาพนะ ของมันกินได้ เราต้องทำลายมันสวัสดีครับ
เต้า สวัสดีค่ะ